แรกๆก็โคตรโหดแต่โดน nerf ยับจนคนเลิกเล่น และนี่ก็คือ SR-3M อดีตปืน meta โคตรโหดและโคตรโกงจนได้รับฉายาว่าเทพรูด แล้วตอนนี้มันจะใช้งานเป็นยังไง ไปดูกัน ฝากสปอนเซอร์ร้าน Red Potion บริการเติมเกมออนไลน์ด้วยนะครับ
Smoke barrage ready. Strategic beacon ready to deploy. Artillery barrage ready.
Enemy is their last line of defense.
Ready to deploy. Guided missile ready.
Roger that. Artillery barrage incoming.
ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ